สวัสดีค่ะ มาพบกับฤกษ์ออกรถ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเดือนนี้มีฤกษ์อะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายน เวลาสตาร์ทกุญแจ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ห้ามคนวันจันทร์ วันพฤหัสบดีที่ สิบ สิบเจ็ด และ ยี่สิบสี่ เวลาสตาร์ทกุญแจ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ห้ามคนวันพุธกลางคืน วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิบแปด และ ยี่สิบห้า เวลาสตาร์ทกุญแจ แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ห้ามคนวันอาทิตย์ ทั้งนี้ฤกษ์ต่างๆ เป็นเพียงแค่ความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ติดตามฤกษ์ออกรถเดือนหน้าได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ